แล้วก็สำหรับบูธแรกที่เรามาอยู่นะครับก็คือ Machine X SDLG นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะรบกวนพาพี่ไปดูโปรโมชั่นเลยนะครับว่าในแต่ละคันนะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับ ครับผมก็ดื่มสวัสดีครับทุกๆคน
ครับ
วันนี้มาพบกับบูธ SDLG ในบริษัท Machine X นะครับ วันนี้เรามาออกงานเหลืองจันทร์แล้วก็มีรถมาโชว์ด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับ รุ่นแรกจะเป็นขนาด 3.8 ตันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมและรุ่นขายดีของ บริษัทเรานะครับของยี่ห้อ SDLG รุ่นนี้จะเป็นชื่อรุ่นว่า ER 636H นะครับ 27 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ ยันมานะครับ ราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาท วันนี้สำหรับลูกค้าที่จองรถรุ่นนี้ รับทันทีทอง 1 บาท หรือจะใช้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเราก็คือ จองเท่าไหร่ได้เท่านั้นสูงสุด 60,000 บาทนะครับ ของเราก็มีสินเชื่อในการ ให้ลูกค้าเลือกนะครับจะว่าจะผ่านสินเชื่อหรือว่าจะซื้อสด อันนี้รุ่นที่ 2 จะเป็นขนาด 6 ตันนะครับ เป็นรุ่น 660F นะครับก็อันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 51 แรงนะครับ เป็นเครื่องยันมาเหมือนกัน 4 TNV 88 นะครับ ตัวนี้โปรเดียวกันเลยก็คือ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจองในงาน ก็รับทอง 1 บาทเหมือนกัน หรือส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 60,000 บาทจองเท่าไหร่ จ่ายเท่านั้นสูงสุด 60,000 บาท แล้วพิเศษสำหรับงานนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าที่มาเที่ยวในงานเหลืองจันทร์ และจองจาก warranty ปกติ 2 ปี 4,000 ชั่วโมง ปรับขึ้นให้เฉพาะลูกค้าที่จองในงานนี้นะครับ เป็น warranty 3 ปี 5,000 ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็ PM ให้ 3,000 นะครับ ไม่จำกัดเวลาเลยนะครับครับ แล้วมาพบกับรุ่นสุดท้ายของเราพี่ใหญ่ที่สุดในงานนะครับ E680 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 57 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 4 TNV 98 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ความกว้างของตัวรถนะครับอยู่ที่ 2 เมตร 20 เซนนะครับ ตัวนี้เหมือนกันมีโปรในงานก็คือ warranty ปกติ 2 ปี 4,000 ชั่วโมง เราให้ในงานเลยครับ รับไปแบบจุกๆเลยเป็น 3 ปีหรือ 5,000 ชั่วโมง PM 3,000 PM ไม่จำกัด อายุไม่จำกัดวันนะครับ ใช้จนหมดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เราเอามาโชว์ในงาน จริงๆแล้วเรามี พี่ใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ไม่ได้เอามาในงานก็เป็นตัว 135 นะครับ อยู่ที่ศูนย์ชลบุรีของเราที่ศูนย์ Machine X ชลบุรี ถ้าใครสะดวกอยากจะไปลองขับลองเห็นรถตัวจริงก็ไปที่ศูนย์ Machine X ที่ชลบุรีได้เลยครับผม วันนี้เราก็พามาชมทั้ง 3 รุ่นแล้วนะครับ ถ้ายังไงลูกค้าที่สนใจจะมาเยี่ยมชมบูธก็ยินดีนะครับ มีของแจกของรางวัลมีทั้งหมวกทั้งเสื้อมา ที่งานได้เลยนะครับที่สำคัญที่สุด เรามีรถทดลองขับอยู่ที่ในงานด้วยนะครับ จะเป็นรุ่น ER 636ให้ทดลองขับได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยสำหรับลูกค้าสนใจทดลองขับนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นรถสาธิตของเรานะครับ เป็นรุ่น 3.8 ตันเป็น ER 636H นะครับ เรามีมาให้ลูกค้าทดลองขับในงานด้วยนะครับ ไปเลย
มาแล้วครับท่านผู้ชม แม่เฉพาะในงานนะครับ มี รถ ทดลองนะครับของ SDLG ER 636H นะครับ มาให้ ทดลองกันถึงในงานรักเหลืองจันทร์เลยนะครับนะรู้สึกว่าจะเป็น ค่ายเดียวเลยนะครับ ที่ยกรถทดลองรถสาธิตเนี่ยมาด้วยนะครับ เรื่องสเปคคร่าวๆต่างๆ เนี่ย พี่ชายนะครับได้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็เดี๋ยว นะครับ ให้ ท่านผู้ชมนะครับ เลือกและตัดสินใจนะครับ โปรเนี่ย ที่อธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยก็คือเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับนะ โปรเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับ อันนี้ ลอง เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองมั่งแต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะตั้งกล้องนะครับเดี๋ยวหาลมตั้งกล้องสักครู่นะครับ
โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะมาขับรถ ขุดของเราตัวขนาด 3.8 ตันก็ยินดีให้บริการที่หน้างานได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
โอเคครับท่านผู้ชม นะได้เวลาแล้ว นะครับ ก็คือเอาจริงๆอะรุ่นนี้ ยังไม่เคยทดสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไหนๆมีรถสาธิตที่เราลองแล้วเราก็จะลอง กันที่นี่เลยนะครับนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูระบบกันก่อน นะครับผม ปิดประตูสิ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับผม เร่งคันเร่ง แอร์ โอเคแอร์อยู่ที่ low นะ แต่ค่อนข้างที่จะอันนี้มากเลยครับ ตอนนี้เร่งประมาณกลางๆอยู่นะครับ ก็อารมณ์ รถขุด3 ตันนะก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม อันนี้เร่งสุดแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ดู ความไวนะครับของเจ้า ER 636H ก็ ค่อนข้างไวใช้ได้นะครับ แล้วก็ control เนี่ย control เขาก็ ค่อนข้างใหญ่นะครับ จับ ขนาดมือนะครับ ตอบสนองดีครับ แม่ มีติดไม้ติดมือสักคันเนาะท่านผู้ชม งานสวนนี่น่าจะสบายๆเลยครับ งานโดยเฉพาะงานรถขุด3 ตัน ในเขตนี้นะครับ ก็คือ งานปั้นโคกทุเรียนงานวางระบบท่อระบายน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับพี่
ครับ ก็ไปตัดเอาเนาะอันไหนที่มัน
มือใหม่หัดขับ
เร็วดีไหม
โอเคครับ เร็วครับ โอเคครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับตัว3ตันนะครับ น้องเล็กเนี่ยเหมาะสำหรับ พวกงาน ในสวนนะครับ ตอนนี้ก็คืองานบ้านเรานะครับ จันทบุรีตราดเนี่ยปั้นโคกสร้างสวนทุเรียน นะครับ แล้วก็ ขุดร่องฝังท่อแป๊บแล้วก็งานเคลียร์ริ่งต่างๆ ในสวนเนี่ยก็คือ เนี่ยครับเหมาะเจาะเลยนะครับ3ตันก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถมาดูได้นะครับ ที่งานรักเหลืองจันท์มีงานตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ รับโปรโมชั่นเฉพาะในงานนะครับ โอเคครับผม
ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ แวะมาเยี่ยมชมบูธเราได้นะครับ มีตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 16 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ยังไงก็ฝากบูธ SDLG ในบริษัท Machine X ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็ในบูธถัดมานะครับ เรามาอยู่กันที่บูธของ XCMG นะครับ มาดูกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างอ่ะพร้อมแล้วไปชมเลยครับผม
ครับผมวันนี้ที่เอามาโชว์ครับมี 2 รุ่นนะครับ ก็มีตัว XE 35U นะครับ ตัวนี้ก็ โปรโมชั่นในวันงานนะครับ ก็จะมีราคาตอนนี้อยู่ที่1,200,000 บาทนะครับผม ครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัว XE 135B นะครับผมตัวนี้เฉพาะโปรโมชั่นในงานนี่ดอกเบี้ย 0% ครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 2,590,000 บาท ครับผมดาว 10% ผ่อน 48 งวดนี่ตกงวดละประมาณ 48,000 XXX ครับผม แล้วก็ท่านที่สนใจนะครับ เดินเข้ามารับชม ลงทะเบียนรับของพรีเมียมของชำร่วยกลับบ้านได้เลยครับ
โปรโมชั่นมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
โปรโมชั่นก็จะมีตั้งแต่วันนี้ครับผมจนถึงวันที่ 16 ที่งานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครับผม XCMG ขอบดีครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ สิ้นสุด ของงานแล้วนะครับในส่วนของ บูธอื่นเนี่ยที่ผมไม่ได้ไปถ่ายทำเนี่ยเนื่องจากว่า เซลล์นะครับหรือ ฝ่ายการขายเนี่ยนะครับเขาไม่ได้มาในช่วงตอนที่ผมมาเดินถ่ายนะต้องบอกว่าช่วงเวลาไม่ตรงกันนะครับก็เลย ไม่ได้ถ่ายนะครับในอีกหลายๆแบรนด์อันนี้ก็ท่านผู้ชมที่สนใจเข้ามาดูที่งานเลยดีกว่านะครับสำหรับงานเทคโนโลยีราชมงคลนะครับรักษ์เหลืองจันท์นะครับที่จังหวัดจันทบุรี มีงานตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับไปจนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ นะครับสำหรับใครที่ยังต้องการจะมาเนี่ยก็ยังมาได้อยู่นะครับก็มาดูโปรโมชั่นต่างๆได้นะครับที่ในตัวงานเลยเนาะนะครับจะได้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับExcavator Thailand ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าคราวหน้าสวัสดีครับ